ส่องความเคลื่อนไหว เก๋ไก๋สไลเดอร์ หลัง แน็กชาลี ประกาศตัวไม่โสดแล้วมีหวานใจ แต่ยังไม่พร้อมใช้สถานะแฟน เรียกได้ว่าเป็นคู่คนดังที่หลายคนจับตามองความสัมพันธ์สำหรับนักแสดงหนุ่มหล่อสายฮา แน็กชาลี และยูทูบเบอร์สาว เก๋ไก๋ณัฐธิชา หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่แฟนคลับต่างลุ้นว่าทั้งสองคนจะขยับสถานะหัวใจกันหรือไม่ เพราะมีโมเมนต์ออกมาไม่หยุดหย่อน อย่างก่อนหน้านี้ แน็กชาลี ก็ได้ออกมาสร้างความฮือฮาด้วยการออกตัวตอบชัดแล้วว่า ตอนนี้ไม่โสดแล้วแม้จะยังไม่ได้ตกลงสถานะเป็นแฟนกับสาว เก๋ไก๋สไลเดอร์ เพราะส่วนตัวมองว่ามันเกินคำนั้นแล้ว พร้อมออกตัวว่าไม่ใช่คนมุ้งมิ้ง หรือลงอะไรหวานหวานเพราะตัวเองแก่แล้ว ล่าสุด วันที่ 10 สิงหาคม ฝ่ายหญิงอย่างยูทูบเบอร์สาว เก๋ไก๋สไลเดอร์ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @เก๋ไก๋เอ็นบ้างเป็นครั้งแรกหลัง แน็กชาลี ออกตัวแรงว่าไม่โสดแล้ว โดยเก๋ไก๋ได้โพสต์สตอรี่ผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพขณะเจ้าตัวกำลังกดเล่นเปียโนไฟฟ้า คล้ายเหมือนที่หนุ่มแน็กชอบเล่น และทำมือมินิฮาร์ทระบุข้อความสั้นๆว่า จะเป็นผู้รับที่ดีค่ะ พร้อมเปิดเพลง ยินดี ของซาราซาโลล่า ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครดังเรื่องมาตาลดา โดยเป็นท่อนร้องว่า เธอไม่ต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ อีกด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นโมเมนต์นี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะโยงว่าสาว เก๋ไก๋กำลังสื่อถึงหนุ่ม แน็กชาลี หรือเปล่าแม้ทั้งคู่จะยังไม่ได้ตกลงใช้คำว่าแฟนชัดเจนก็ตาม ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า คู่นี้จะขยับสถานะเลื่อนมาเป็นแฟนกันเมื่อไหร่